บ้านต้นตาล ตำบลจอเบาะ อำเภอยี่งอ จังหวัดนราธิวาส เดิมมีชื่อว่าบ้านบูเกะบูงอ บูเกะแปลว่าภูเขา บูงอแปลว่าดอก ซึ่งคำว่าดอกย่อมาจากก้อนหินบนภูเขาที่มีลักษณะเป็นหินงอก แต่ปัจจุบันนี้ชื่อบ้านต้นตาล เพราะที่นี่มีต้นตาลสองฝั่งจำนวนมาก ป่าไม่ใช่ที่พักพิงสำหรับคนเท่านั้น แต่ยังเป็นของสัตว์ป่าด้วย ทำให้ทุกชีวิตที่อยู่ในป่ามีความสุข มะซี เป็นผู้นำชุมชนของที่นี่ มีส่วนสำคัญในการอนุรักษ์ป่า สอนให้รู้จักการปลูกไม้ยืนต้นแบบผสมผสาน เพื่อให้คนในหมู่บ้านได้ใช้ประโยชน์ อาเบคะ ถ้าต้องปลูกต้นไม้ผสมผสานต้องปลูกยังไงคะ
ครับ เพราะเราต้องปลูก เราเราต้องดูว่าพื้นที่ป่าต้องการอะไรเพื่อให้ผสมผสานแล้วก็เราได้เชิงอนุรักษ์ด้วยก็คือ ปลูกต้นทุเรียน ปลูกต้นลองกองเพื่อให้เป็นที่ ชุ่มชื้นของต้นน้ำเพราะว่าถ้าเราปลูกเชิงเดี่ยวนี้ ต้นน้ำจะไม่มี เราต้องช่วยกันทำฝายเพื่อเป็นฝายชะลอน้ำ นะครับ ถ้าเราไม่กั้นน้ำน้ำก็จะไหลไปโดยไม่มีที่จะ พอมีน้ำพื้นที่ดินจะชุ่มชื้นแล้วก็ มีพวก เฟิร์นพวกอะไรแสดงว่าพื้นที่นั้นอุดมสมบูรณ์ด้วยน้ำ แล้วก็ต้นไม้ก็จะให้ผลลูกตลอดปี
กลุ่มส่งเสริมอาชีพประชาชนบ้านต้นตาลของเรานั้นนำผลิตผลจากป่าอย่างส้มแขก หญ้าลิเภา หรือกกเพิ่มรายได้ให้ชุมชนของเรา สลามอะลัยกุม
Waalaikumsalam. Ya.
ทำอะไรอยู่คะ
ทำย่าลิเภาอยู่ค่ะ
วันนี้มะซีชวนมาทำฝาย ถึงจะเป็นฝายเล็กๆ แต่ฉันก็ชอบมัน เพราะฝายนี้เป็นแหล่งน้ำสำคัญสำหรับต้นไม้และสัตว์ป่าของที่นี่ คนในหมู่บ้านของเราใช้ชีวิตอยู่กับป่ามานาน ทั้งแหล่งน้ำ อาหาร หรือของที่เอามาสร้างรายได้ ก็เอามาจากป่าทั้งนั้น ฉันคิดไม่ออกเลยจริงๆว่า ถ้าไม่มีป่าเราจะอยู่กันยังไง